ครับผมตรงนี้ก็เป็นแยก เอ่อเขาเรียกคลองถมนะครับ ธรรมดาตรงนี้กลางวันนะครับคนเยอะมากนะครับแต่ว่าตอนนี้เรามาประมาณสัก เอ่อหกโมงครึ่งนะครับท่านผู้ชมวันนี้จะมาเดิน ตลาดกลางคืนนะครับ มาดูว่าแถวนี้เขาขายอะไรกันบ้างนะครับในช่วงกลางคืนนะคือเขาจะสลับเปลี่ยนระหว่าง กลางวันกับกลางคืนนะครับ กลางวันก็จะเป็นส่วนของคนขายกลางวันนะครับกลางคืนก็จะเป็น อ่าส่วนที่มาขายกลางคืนนะครับอันนี้ก็จะเป็นตลาดกลางคืนนะครับมือสองมั่ง เอ่อจะมีตลาด แบกับพื้นด้วยนะครับ กระเป๋ามือสองนะครับ ราคาไม่แพงนะครับร้อยกว่าบาทนะครับนี่ เป็นรองเท้าเดี๋ยวผมดูนะ รองเท้ามือสองโอ้ยขอโทษครับ อ่าก็มีทั้งมือหนึ่งมือสองนะครับย่าน อ่าตลาดคลองถมนะครับย่านนี้ก็จะเป็น แหล่งรวมของ ของใช้ราคาถูกนะครับ เดี๋ยววันนี้เดินดูไปยาวๆนะผมพาเดินเข้าไปข้างในนะครับ บางร้านก็อาจจะไม่ได้เจาะจงสักเท่าไหร่นะครับสำหรับท่านที่อยากมาเดินในช่วงวันเสาร์อาทิตย์นะกลางคืนก็จะมีตลาดแบกับพื้น อ่าด้านในด้านริมถนนด้วยนะครับแต่วันนี้ พอดีติดขบวนนะครับก็คือ มีงาน อ่า ที่เขา ในหลวงเสด็จมานะครับวันนี้ก็เลยอาจจะ อ่าไม่ได้เดินนะครับเดี๋ยวมาดูข้างในกันนี่ก็ยังมีขายอยู่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น อ่าแหล่งรวมของตลาดของเล่นโมเดลญี่ปุ่นนะครับมาดูดิ นะครับอันนี้จะเป็น แนวของสะสมนะครับสำหรับ น้องๆที่อยากได้ การ์ตูนโมเดลญี่ปุ่นนะครับสะสมนะ เยอะมากนะครับที่นี่ก็เรียกว่าเป็นแหล่งนะครับ โอ้ทางนี้ด้วยเดี๋ยวผม นี่มีก็มีให้เลือกหลากหลายร้านนะครับ หลากหลายราคานะครับ เอ่อจริงๆแล้วตลาดตรงเนี้ย มันจะกว้างไปถึงข้างนอกนะครับแต่ว่า วันนี้อาจจะมีขบวนอาจจะมีน้อยนิดนึงนะ นะครับนี่แนะนำเลยเพราะว่าบางทีผมไปเดินตามตลาดนัดนะครับ ก็จะมีอ่า บางบางท่านเอาเอาเอาสินค้าประเภทนี้นะไปขายเป็น เป็นช็อปเล็กๆนะครับแต่ว่า อ่าที่นี่คือแหล่งใหญ่ดีกว่านะครับมีให้เลือก เยอะเลย โมเดลญี่ปุ่นนะครับ ตัวการ์ตูนสะสมของ ใครหลายๆคนนะครับก็มาเลือกซื้อเลือกหามีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่นะ ราคาถูกราคาแพงนะครับในย่านนี้ก็เรียกว่าเป็นแหล่งรวมผมเคย มารีวิวหลายรอบนะที่นี่นะ เนี่ย คิตตี้นะครับการ์ตูนการ์ตูนดังทั้งนั้น มันจะออกไปข้างนอกนะตรงนี้เดี๋ยวเดินมาทางนี้ฝ่าย นะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นซอย เอ่อตลาดใหญ่เลยดีกว่า ดูของเล่น มี วูดดี้วูดดี้ด้วยนะ ก็หลักๆเลยนะครับก็เป็น การ์ตูนดังใน ของญี่ปุ่นนะครับนะส่วนมากเลย นะครับเนี่ย วันนี้อาจจะเบาบางมาสักหน่อยนะจริงๆแล้วมันเยอะกว่านี้นะ ตัวการ์ตูน อาจะเอาเหรอครับ เป็นตัวการ์ตูนค่ะ พายจะเอาสิตัวเท่าไหร่ไม่รู้ ถามเขาดูสิตัวเท่าไหร่ฝ้าย เนี่ยเป็นตัวการ์ตูนนะครับก็คือ อ่าต้องบอกว่าเป็น ของสะสมนะฝ้ายเนี่ยเขาสะสมกัน เนี่ย
ก็ดูต้นไม้
มันไม่ใช่ของเล่นนะฝ้ายนี่มันเป็นของสะสมใช่โมเดลญี่ปุ่นที่เขา
เป็นโมเดลไง ใช่
เขาสะสมกันนะเขาเล่นกันเยอะเลย นี่เดี๋ยวเข้ามาดูในซอยข้างในนะครับตรงนี้ก็มีนะ ปกติคนจะคึกคักมากเลยนะครับที่นี่แต่ว่า วันนี้ก็อย่างที่บอกนะครับมีขบวนเสด็จผ่านมาทางนี้นะครับก็เลยอาจจะ คนก็อาจจะเงียบนิดนึงนะครับ
<laughs>
เดินออกมาทางนี้
น่ารัก
ตัวเล็กตัวน้อย แม่ฝ้ายเยอะเลย อืม คนชอบก็ชอบจริงๆนะดูสิ ฝ้าย เป็นโมเดลรถก็มีนะฝ้ายดูดิ
ดูไม้ดูแม่ชม
เป็นเหล็กนะฝ้ายเป็นพวกเหล็ก ดูดิฝ้าย ตัวเล็กตัวน้อยนะครับก็แนะนำอีกที่หนึ่งนะ ตรงนี้ก็เป็นคลองถมนะครับในช่วง
ใส่แมสดี
เย็นวันเสาร์นะวันนี้ ผมอาจจะไม่ได้ไปเดินตลาดที่มันเป็นตลาด มือสองนะครับแต่ว่าที่นี่ก็เป็นตลาดแหล่งรวมของ อ่าตัวการ์ตูนดังนะครับ เดี๋ยวเก็บภาพหน่อย พ่อถ่ายรูปหน่อย
ๆเออพ่อส่งมาให้ด้วยนะ
นี่นะครับ สวยมากนะครับไป เดินออกมาทางนี้ นะครับ เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นส่วนของ ตลาด ตลาด โมเดลญี่ปุ่นนะครับฝั่งนี้แต่ว่า ถ้าเป็นเมื่อก่อนตรงนี้ก็จะเป็นของเก่าเยอะ แต่วันนี้ก็ <laughs> เงียบไปเลย เดี๋ยวผมออกมาดูนิดนึงนะ อ๋อเขาปิดถนนนะครับตรงนี้นะไป เขาปิดถนนตรงนี้ไม่ได้เปิด